มาจากบึงกาฬ แล้วฟังคลิปผมมานานยัง
ก็นานอยู่ ฟังก็ ฟังบ้างไม่ฟังบ้างช่วงหลังๆนี่ก็ฟังแต่มัน ไม่เข้าใจ
อายุเท่าไหร่แล้วครับ
61
บวชมากี่พรรษา
15 15
แล้วออกแสวงหานึกยังไงถึงบวช แสวงหาธรรม
การจะออกมาปฏิบัติหาธรรม
ปฏิบัติ
มากับปีแรกๆมาออกบวช
ครับ
ปีแรกเป็นบวชมานะอยู่สายวัด
อืม
สายวัด
แดด
วัดกระเจีย <coughs> ฝึกสติ ที่เขายกมือยกไม้ยกมือ
ครับ
นั่นแหละ
ทำไมพูดเหมือนคนเมืองเลยจัง
มันเป็น มันทั้ง
โอ้ฝั่งนู้น
เขาเรียกว่าย่อ
อ๋อ อ๋อ
เพราะทาง อีสาน
แต่ไม่ได้อยู่ฝั่งนู้นนะ
บ่
คนประเทศไทย
ประเทศไทย
แล้วทีนี้ ใจนี่มันออกแสวงหาสิ่งนี้ใช่ไหม แล้วก็ทำอะไรมาบ้างฮะไปฝึกอะไรมาบ้าง ตอนนั้น
ก็ฝึกแต่นี่แหละอย่างเดียว ผมฝึกอะไรก็ไม่ได้นั่งลมดูนั่งดูลมก็ไม่ได้ไม่สงบไม่อะไรอย่างเงี้ย
ก็ฝึกการเคลื่อนไหวเจริญสติ
เคลื่อนไหว ก็ มีการเจริญสติที่ติดตามการไปการมาการก้าวการอะไรนี่ ที่เขา ได้รับคำสอนมานะ ก้าว
จริงๆแล้วสิ่งเหล่านี้เนี่ยพุทธเจ้าไม่เคยสอนนะ
ครับ
แต่ว่า สาวกรุ่นหลังๆมาคิดค้นกันทำขึ้นมาซึ่งมันผิดทางอยู่แล้ว นะฮะ มันเป็นการที่ มันเป็นมิจฉาสติอ่ะมันเป็น ไม่ใช่เส้นทางที่ถูกต้องอ่ะ ไอ้ตรงเนี้ย ซึ่ง หลายๆสำนักคิดค้นวิธีการขึ้นมาต่างๆนาจะรักษาไอ้ตัวเนี้ย อยากจะมีสติรักษาสติ
แต่มันต้องตั้งใจ ตั้งใจตั้งใจ คือเราต้องตั้งใจ
คือเจตนาคือกรรมไง คนก็ตีความหมายไม่แตก
อืม
คำสอนพุทธเจ้าพุทธเจ้าบอกว่าเจตนาคือกรรมกรรมคือการกระทำ นะฮะ นี่ไงสิ่งไหนรักษาสิ่งนั้นเป็นทุกข์เพราะมันไม่เที่ยง พุทธเจ้าบอกสอนอยู่อย่างนี้อยู่แล้ว
อืม
แต่คนไม่เข้าใจกันตีความผิดหมดเลย คือด้วยความที่ไม่เห็นความจริงไม่พ้นจริงๆไม่หลุดพ้นจริงๆ แต่เข้าใจว่าตัวเองหลุดพ้น เข้าใจว่าตัวเองจบหมดสิ้นสงสัย หรือเป็นพระอรหันต์หรืออะไรแต่ก็มีการกระทำมันขัดแย้งในตัวมันเองธรรมะพุทธเจ้าว่าในร่างกายของเราไม่ต้องไปทำอะไรกับมัน นะฮะขันธ์ห้าอายตนะหกเพราะมันไม่เที่ยง ไม่ใช่ตัวใช่ตน ไม่ควรยึดมั่นถือมั่นนี่ไงคำสอนพุทธเจ้า ใช่ไหมฮะ แค่คิดก็ผิดแล้ว นี่ไง เมื่อไหร่แล้วแค่คิดก็ผิดแล้วมันก็เข้าสู่ในหมวดของปฏิจจสมุปบาทใช่ไหมฮะ เพราะความไม่รู้จึงมีสังขาร
อืมอืม
เมื่อมีสังขารจึงมีวิญญาณท่านก็เคยศึกษามาเนาะเรื่องพวกนี้
ก็อ่าน
เคยศึกษาไหมล่ะสังโยชน์เคยศึกษาไหม หรือไม่รู้จักเลย
สังโยชน์ก็ไม่ค่อยรู้จัก
สังโยชน์10นะ
ไอ้
สังโยชน์10ปฏิจจสมุปบาทขันธ์5เนี่ย พระเจ้าจะพูดอยู่3นัยยะ
อืม
แต่อธิบายเทศสอนให้คน บอกว่ามัน เนี่ยมันมีสิ่งหนึ่งจึงมีสิ่งเพราะอวิชชาความไม่รู้มันจึงมีสังขารจึงมีวิญญาณจึงมีนามรูปพระอธิบายแบบนี้แต่คนน่ะ เพราะความไม่รู้แต่คนเข้าใจว่าความไม่รู้เนี่ยเอ้ยเราจะต้องทำให้มันรู้ นี่คือการตีความผิดก็คือการปฏิบัติรูปแบบสร้างรูปแบบขึ้นมาหลงไปแล้ว ผิดตั้งแต่ตัวแรกที่คิดแล้วเป็นความเห็นผิดแล้ว นะฮะ ซึ่งสมัยพุทธเจ้าท่านอยู่ท่านน่าจะแจกแจงได้มากกว่านี้คนจะไม่หลงผิดเพราะท่านจะอธิบายได้ แต่พอท่านไม่อยู่แล้วเนี่ยคนตีความผิดหมดเลย นะฮะแล้วก็สร้างรูปแบบวิธีปฏิบัติวิธีภาวนาไม่มีภาวนา ไม่มีการเจริญภาวนาไม่มีกรรมฐาน40พวกนี้คิดกันขึ้นมาแล้วก็ปฏิบัติแล้วก็ทำก็เอาตัวตนไปทำ นะฮะแล้วมันจะพ้นทุกข์ได้ยังไง ในเมื่อ ไปกะทำมันขึ้นมามันก็เป็นเจตนาเจตนาคือกรรมกรรมคือการกระทำพวกบอกว่า มันมีเหตุปัจจัยมันถึงเกิด ใช่ไหมฮะเท่าที่ท่านศึกษามาเคยได้ยินนะเพราะเหตุปัจจัยจึงมีสิ่งหนึ่ง เมื่อมีสิ่งหนึ่งจึงมีสิ่งหนึ่งเนี่ยพุทธเจ้าบอกว่าแล้วมันไม่เที่ยง มันก็เกิดดับของมันตามธรรมชาติ นะฮะ แล้วพอไปทำฝึกสติ การเคลื่อนไหวได้อะไรจากตรงนั้น
มันก็ ไม่ได้อะไรมันก็คล้ายๆกับว่าเรามีความตั้งใจที่จะ ติดตามการเคลื่อนไหว แค่นั้น
เรามีความตั้งใจที่จะทำ
เออ
แล้วเราคิดว่ามันจะได้อะไรจากตรงนั้น
ก็ จะให้มันรู้ตลอดนั่นแหละที่เขาสอนคล้ายๆกับว่าเราต้องรู้การเคลื่อนไหวตลอดอย่างนี้นะ
เอาแล้วเราจะไม่รู้อย่างอื่นบ้างเลยเหรอ เรารู้แต่กายและทางตาหูทางจมูกทางปากเราจะไม่รู้เลยเหรอเพราะเรามีอายตนะอยู่6อัน
เออ
เรามาอยู่ที่กายอย่างเดียวแล้วตาหูจมูกปาก เราจะไม่รับรู้ไม่ให้ จักขุวิญญาณมันวิ่งไปการเกิดดับเลยเหรอ
คือ ไม่รู้ยังไงแต่ว่า เขาว่าให้มีสติกลับมาหาตัวเองไว
ที่พูดนี่มีสติไหม
ที่พูดนี่บอก อืม ไม่เข้าใจตรงนี้
อันนี้ท่านคิดว่าท่านไม่เข้าใจใช่ไหมท่านคิดว่าท่าน
อันนี้สงสัยการที่เรามีสติ
คิดว่า เอ้าผมถามว่า ตอนนี้ ท่านเอาหัวโขกไอ้นี่แรงๆเหลี่ยมเนี้ยเอาไหม
ไม่เอาอะไร
อันนี้เขาเรียกสติไหมเนี่ย
ตัวที่เรารู้จักเนี่ย มันเป็นสติ
เอา แล้วรู้ตัวไหมล่ะถ้าเอาโขกเนี่ยรู้ไหมว่าจะเป็นยังไงผลลัพธ์
รู้
ว่า
เจ็บ
อันนี้เขาไม่เรียกสติเหรอ
สติ
เออ
มัน นี่แหละสติ
ท่านคิดว่าท่านไม่มีสติ เชื่อเขาพูดมา เออ ไอคนที่มันพูดได้เนี่ยที่มันพูดเป็นเรื่องเป็นราวที่มันพูดมีเหตุมีผลเนี่ยที่เราคุยกันแบบอย่างเงี้ยเขาเรียกสติไหมแบบเนี้ยผมถามเป็นคนที่มีสติไหมหรือว่า ยังไง
มัน <coughs> ที่เราคุยกันได้เนาะ
เออ ที่เรารู้จักรู้ถามกันชื่อแท้คุยกันรู้เรื่องอ่ะ
แต่
มีสติไหมเขาว่า
ตรงนี้ก็ไม่ได้คุยไม่ได้เข้าใจ
แล้วผมถามแต่ยังไงอ่ะ
แต่ที่เข้าใจเขาว่าสตินะคือเรามีสติมากๆอย่างนี้นะสติไออัตโนมัติ
ก็ในเมื่อสติก็ไม่เที่ยงพุทธเจ้าตรัสไว้อ่ะ
เออ เราก็เลยไปฝึกไปทำอย่างนี้
เออแล้วคนบ้าผมถามว่าคนบ้ามีสติไหม
บ้าไม่น่าจะมีสติ
เออแล้วคนบ้าคุยกับเรารู้เรื่องไหม
บ้า ไม่รู้เรื่อง
เออ เขาก็พูดอยู่แล้วว่าคนบ้าไม่มีสติใช่ไหมขาดสติเนี่ยเสียสติไปแล้วใช่ไหมคนบ้าเสียสติไปแล้วแสดงว่าเราเป็นคนบ้าสิ มนุษย์บนโลกใบนี้ ต้องไปฝึกสติ
อืม
มันขัดแย้งมันย้อนแย้งไหม เพียงเราไม่มีปัญญา เราไม่เข้าใจ
ตัวไม่เข้าใจเนี่ย
เออ
ไม่เข้าใจ
ท่านยกมือแขนขึ้นสิ เออมีสติไหมเนี่ย
มีอยู่ตัว
เออรู้ตัวไหมล่ะ
รู้อยู่
เออ เห็นไหม เนี่ยมันก็เอาลงเองอ่ะ เออ
แต่มัน ที่ <coughs> ที่มันมีสิ่งหนึ่งคือเราหลงคิดอย่างเงี้ยเราหลงคิดเนี่ย
เออก็เราหลงคิดอยู่
เราหลงคิดเนี่ย
เออ
ที่ว่าเรา
แล้วมันเกี่ยวอะไรกับสติอ่ะ
คิดว่าเราไม่มีสติที่เราหลงคิดเนี่ย
ก็คิดว่า เราก็คิดว่าเราไม่มีสติ
ที่เราหลงคิด
แล้วรู้ไหมว่าตัวเองคิดว่าไม่มีสติอ่ะ
ตัวตรงนี้แหละไ
ไม่ใช่ผมถามว่ารู้ไหมว่าตัวเองคิดว่าไม่มีสติ
ม่รู้อ่ะ
ฮะ
มันตอนนั้นไม่รู้ตอนที่ว่ามันหลงคิดแล้วมันไม่รู้
เอาแล้วตัวพูดตอนนี้ที่คิดไปแล้วหลงคิดแล้ว ทำให้ไม่รู้สิ พูดแบบไม่รู้ตัว แบบไม่มีสติพูดแบบไม่มีสติไม่รู้ตัว
มันไม่ได้ตอนนี้มันตั้งอยู่ ตั้งฟัง
ฮะ
มันตั้งฟังอยู่มันมีอยู่
ไม่เราไม่ต้องตั้งใจฟังผมก็เนี่ยพูดแบบไม่มีสติอ่ะ แบบไม่รู้ตัวด้วยพูดแบบไม่มีสติแบบไม่รู้ตัว
ไม่ได้
ฮะ เอาเจตนาที่ทำให้สิ
มันลงไปวะ
ทำให้มันหลงไปอ่ะ ให้มันไม่มีสติให้มันลืมสติ ให้มันไม่รู้ตัวด้วย
มันจะตั้งช่วงนี้มันจะตั้ง มันตั้งคุยตั้งเบิ่ง
ไม่ทำที่อย่าไปเบิ่งมันที่ลองทำที่ เราเชื่อว่าเราไม่มีสติไงเราคิดว่าเราไม่มีลองทำให้เราไม่มีสติสิ ก็เห็นพวกโง่ๆมันสอนกันเหลือเกิน นี่ยังผมยังไม่พูดอะไรเลยนะยังไม่ต้องฝึกสตินะเนี่ยเอาทำแบบไม่ให้มีสติสิ แล้วให้ไม่รู้ตัวด้วย เอาคิดไป
มันบ่อยากคิดไปปานใด มันจะตั้งใจฟังมันจะ
ไม่ต้องอยาก
ไม่รู้ว่า
ก็ทำให้ไม่มีสติไง เจตนาที่จะทำอ่ะ ทำได้ไหมล่ะ ก็นี่ไงแล้วไปฝึกสติอยากให้มันมีสติตลอดเวลาแล้วทำได้ไหมล่ะ
อืม
ทำได้ไหม
บ่ได้
<laughs> พอผมบอกให้ทำให้ลืมตัวให้ไม่มีสติก็ทำไม่ได้ เห็นไหม ถ้าทำไม่ได้ เจตนาทำดิ ถ้าเราเจตนาที่จะให้ตัวเองไม่มีสติเนี่ยเราเจตนาที่มันทุกข์ไหม
มันก็จะเฮ็ดบ่ได้คือกัน เจตนาทำบ่ให้มีสติ
ท่านพูดแบบไม่มีสติไม่รู้ตัว เพราะว่าท่านคิดแบบไม่รู้ตัวเห็นบอกว่ามันไม่ค่อยรู้ว่าตัวเองคิดมันไม่มีสติต้องมีสติมากๆที่เขาสอนกันนั่น ลองคิดไปแบบไม่รู้ไม่มีสติสิ ผมเห็นในพวกฝึกสติกันนักกันหนาตั้งสำนักสำนึกกันเนี่ยผมอยากถามแค่เนี้ย เอาตอนเนี้ยเฉพาะหน้าเนี่ย
ตอนนี้รู้สึกว่ามันบ่อยากคิดไปไสปานใดมันคิดไปอยู่แต่มันก็บ่ไปปานใด มันบ่หลงบ่เป็นเรื่องราวนะ
ไม่หลง
เออมันบ่ไป อืม
อันนี้เขาเรียกว่าสติไหมเนี่ย
ครับ
รักษาไหมเนี่ย
ตัวนี้บ่ ถ้าเป็นปกติ
เดี๋ยวเอาตอนนี้เอาตอนนี้
ตัวนี้ บ่ได้รักษา คล้ายๆเขารักษาแต่คือบ่ได้รักษาปานใด มันก็
ก็ผมบอกไม่ต้องรักษาทิ้งไปเลย ทิ้งไปไปรักษาถ้ามันยังมีการรักษาลองทิ้งไปดูว่ามันจะมีสติอยู่ไหม ทิ้งสติไปเลย มีไหมล่ะ
จักทิมไปเลย
พูดเนี่ยรู้ตัวไหมเนี่ย
ก็รู้อยู่
เอาลองคิดว่าตัวเองไม่มีสติที่ทีเนี้ย เนี่ยไม่มีสตินั่นน่ะใช่ไหม ลองคิดว่าตัวเองไม่มีสติที่ทีเนี้ย ได้ยัง
มันคล้ายๆกับว่ามันมีอยู่ นะ คือว่า
เอามันพวกนั้นไปฝึกอะไรกันนะ ฮะ
คือฝึกสติที่เรียนมาคือฝึกมันก็สิฝึก
เขาฝึกเพื่ออะไรเพื่อไม่ให้คิด
ถ้าทันรู้ทันความคิด
ฮะ
ให้มันรู้ทันความคิด
โอ้ยท่านไม่รู้เลยว่าท่านจะคิดอะไรเนี่ย ฮะ ก็มันมีตัวอยากรู้ นั่นแหละตัวกิเลสอ่ะ อยากรู้ทันนู่นอยากรู้ทันนี่ ท่านชื่ออะไรเนี่ย
คือประดิษฐ์
แล้วไม่รู้ทันหรือว่าตัวเองพูดเนี่ย แล้วไม่รู้ว่าตัวไม่รู้ตัวเลยว่าตัวเองพูดว่าประดิษฐ์เนี่ย
รู้
แล้วประดิษฐ์หายไปไหน
ตัวพูดเมื่อกี้นี้เนาะ มันก็หายไป
เดี๋ยวมันจะมีคนไปก๊อปปี้ผมคลิปนี้ผมจะ แชร์ออกไป ไอ้พวกคนถ่อยมันชอบก๊อปปี้ แต่ผมไม่ เวลาผมสอนไล่จริงๆแล้วผมไม่เอาแชร์ออกไปหรอก ไม่งั้นมันจะเสื่อมธรรมะไปอยู่กับคนถ่อยแล้วมันเสื่อม นะฮะเพราะคนถ่อยมันเอาไปหาลาภสักการะ เอาไปสร้างเป็นความรู้ของตัวเองพวกนี้ เหมือนมัน เอามันอ้างพุทธเจ้าแต่มันไม่เคยสอนแบบพุทธเจ้ามันไม่รู้จัก มันอ้างพุทธเจ้า มันเอาของอาจารย์ไอ้สิ่งที่อาจารย์วิทย์พูด ที่อาจารย์วิทย์ตรัสเห็นแจ้งเนี่ย แล้วมานั่งคุยสมมุติบัญญัติขึ้นมาแล้วมันเอาไปพูด แต่มันไม่เอาอาจารย์วิทย์ มันคิดไม่ดีมันคิดว่าอาจารย์วิทย์อย่างนั้นอย่างนี้เห็นไหม มันเอาแต่มันหลงในภาษาที่อาจารย์พูด นะฮะ เพื่อเอาไปพูดต่อเพื่อได้ลาภสักการะได้คนยกยอสรรเสริญ ไอ้พวกโง่เขลาพวกนี้ คนถ่อยผมเรียกว่ามันคนถ่อย ปล่อยให้มันงงให้ตาย นี่เห็นไหม ตอนนี้ไม่มีสติใช่ไหมเนี่ย
มีอยู่ ก็มี
ต้องฝึกไหม
มันก็คล้ายๆมันได้ควบคุมอย่างต่างๆแหละประมาณนี้
ตอนนี้ต้องฝึกไหม อะไรนะฮะ
มันได้คุมไว้คล้ายๆกับว่ามันคุมไว้มันจะเผลอไปคิด
เอาตอนนี้สิ ตอนนี้ได้คุมได้รักษาไว้ไหมเนี่ย
มันก็คล้ายๆมันจะเผลอ
ฮะ
มันจะเผลอ
เผลอยังไงอ่ะ
ที่ว่ามันจะหลงคิดนั่นแหละหลงคิดนั่นคิดนี่
เอาตอนนี้สิ เฉพาะหน้านี่สิสัมมาสติสัมมาสมาธิอ่ะ เผลอยังไง เกาหัวดิ เผลอไหมเนี่ย ฮะ
ก็รู้อยู่ตอนเก่า
<laughs>
เก่า
เอารักษาเลยเหรอตอนเนี้ย
รักษา
ได้รักษาไหมเนี่ย
มันก็คล้ายๆเราได้ตั้งใจเนาะ
เอาถ้าตั้งผมบอกให้ทิ้งไงไม่ต้องตั้งใจอ่ะ ก็ทำตัวปกติอ่ะ จะไปตั้งใจอะไรล่ะ ท่านยกแขนไปแบบนี้เนี่ย แบบไม่ต้องตั้งใจอ่ะ ไม่มีสติใช่ไหมเนี่ยที่ยกแขนแบบเนี้ย มีไหมเนี่ย
แต่ตอนบอกมันก็จะมีแหละเพราะว่าเราได้ตั้งใจ
เอาตั้งใจเลยแบบเนี้ย ฮะแบบไม่ต้องตั้งใจก็ได้เนี่ย เวลาท่านจะเดินไปทำไร่ทำสวนหรือไปนู่นไปนี่ท่านต้องตั้งใจตลอดเวลาใช่ไหม ฮะ
ส่วนมากการฝึกพระเจ้าก็จะให้ตั้งใจ
เอาตรงนั้นโยนทิ้งไปไอ้พวกกะโหลกนั่นน่ะ
นั่นน่ะ
ไอ้พวกโง่เขลานั่นน่ะ ก็มนุษย์มันมีสัมมาสติสัมมาสมาธิอยู่ในตัวเองอ่ะพุทธเจ้าก็พูดอยู่อ่ะ การเห็นถูกอ่ะเห็นอะไรเนี่ยนี่อะไร
ผ่าน
นี่ไงมันไม่มีสัมมาสติสัมมาสมาธิมันก็เฉพาะหน้านี่ เนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ยเที่ยงไหมล่ะ ฮะ เที่ยงไหมเมื่อกี้เนี่ยที่พูดมา ฮะ
คำพูดบอก
ไม่ต้องถามยอกย้อนถามว่าเที่ยงไหมที่พูดมาเมื่อกี้เนี่ย
เที่ยงเที่ยง
เที่ยงเหรอ เที่ยงไหม
บ่เที่ยง ที่มันดับ
เที่ยงหรือไม่เที่ยง
ที่มันดับไปบ่
ไม่รู้เที่ยงหรือไม่เที่ยงเมื่อกี้ที่พูดมาเนี่ย
ตัวคำพูด คำว่าผ่าน บ่เที่ยง งงกันแล้ว
บวชมา15 ปีใช่ไหม ฝึกสติยังไม่ได้อะไรเลย
ไม่ได้เลย
เขามาหาผมลูกศิษย์มาเนี่ย ปี2 เดือน3 เดือนก็มี2 ปีก็มี ไม่ต้องฝึกอะไรเลย ผมไล่เลิกฝึก เลิกทำสมาธิ เพราะมันไม่ใช่เส้นทางอันนั้นมันของโยคีฤาษี เลิกสวดไหว้พระสวดมนต์เลิกถือศีลนั้นมันของพราหมณ์ สวรรค์อยู่ในอกนรกใจพุทธเจ้าอยู่ในตัวของเราผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นเห็นเราตถาคต ตถาคตอยู่ทุกที่ ในใจเราเสมอ
คือผมฟังอาจารย์มาเขาละการกำหนดอยู่ แต่ก่อนเขากำหนดไปกำหนดมา
ทำไมต้องละมันล่ะ
ก็ฟังอาจารย์ว่าไม่ต้องปฏิบัติ
นี่ถืออะไร กำไว้ก่อน ใช่ไหม นี่คือการกำหนด กำไว้อะเอาวางสิ เนี่ย ง่ายไหม ต้องละต้องฝึกละวางไหม
บ่ได้ฝึก
เอามาวางตรงนี้ดิเนี่ยต้องฝึกละวางไหม
บ่
ถ้าท่านถือไว้ อันนี้ถือไว้ ถือไว้เนี่ยถือไว้อย่างเงี้ยไม่ท่านยื่นมาอย่างเงี้ย แล้วถือไว้อย่างนั้น เห็นความไม่เที่ยงยัง นะ เห็นยังความไม่เที่ยง
เห็นอยู่
คืออะไร
มันหนัก
เอาหนักคนฉลาดเขาทำยังไง
ก็จะวาง
เราต้องฝึกไหม
คือบ่ได้ฝึกอยู่เลย
เบาไหมทีเนี้ย เมื่อกี้ท่านฝึกวางใช่ไหมเนี่ย
อ๋อ
ธรรมชาติของการหนักมันก็ต้องวางโดยธรรมชาติอยู่แล้ว
ตัวนี้มันเป็นคล้ายๆมันเป็นด้านภายนอกมันเข้าใจแล้ว
ฮะ
ตัวมันเข้าใจที่เราวางกับเสานะ
เอานี่ไงปัญญา
เปิดขึ้นมา
ไอ้พวกนั้นละเลยป้ายหมดแหละ หลงธรรม ธรรมะคือธรรมชาติแต่ไอ้พวกนั้นมันหลงธรรมหลงกระทำขึ้นมา พุทธเจ้า พูดว่ามันพ้นไปมันไม่มีอะไรเสือกไปกระทำให้มันมี ตอนแรกมันไม่มี ตอนนี้มีพานไหมเนี่ย
มี
มีตอนไหนตอนที่ท่านเห็นแล้วท่านพูดใช่ไหม แล้วมันมีตลอดไหมล่ะ
มันก็รู้สึกว่ามันมีตลอด
เอามันมียังไง
ในพานที่เราเห็น
ฮะ
มัน ที่เราเห็น
เอาแล้วที่สักแต่ว่าเห็นก็บอกไง อันนี้เห็นพานหรือเห็นนั้นเห็นอะไร
ปากกา
อ้าวแล้วทำไมไม่เห็นพานน่ะมันมีตลอดไม่ใช่เหรอพานน่ะ เนี่ย
ตัว
ของตั้งอยู่เนี่ย สามอย่างเนี่ยหนึ่งสี่อย่างสองสามสี่ท่านเห็นอะไร
ก็เห็นว่า
เห็นอะไรเห็นหมดอ่ะ
นะ
เห็นอะไรเห็นหมดอ่ะ
เห็นรวมๆกัน
เห็นอะไรรวมๆกันอ่ะมันเห็นได้ทีละอย่างนะ ท่านเห็นสองอย่างพร้อมกันเหรอ
ละอย่าง
มันเห็นได้ทีละอย่างมันรู้ได้ทีละอย่าง มันปรุงได้ทีละอย่าง
อืม
นี่คือวิธีการ น้ำจิ้มอาจารย์วิทย์ เนี่ย สอนคนแบบนี้สอนให้คนให้เกิดปัญญา ไม่ใช่เอาสัญญาให้จำ ต้องฝึกอะไรเนี่ย ไม่มีการฝึกหรอก ไอ้พวกนั้นน่ะมโนหลงมโน หลงกระทำหลงกระทำ นี่คือธรรมชาติเห็นอะไร
ผ่าน
เห็นอะไร
ไข่
ชี้ไหนเห็นนั่นใช่ไหมแบบตลกเห็นอะไร
ซอง
แล้วพูดซองจดหมายกับพามพร้อมกันสิ
บ่ได้
<laughs> นี่คือธรรมชาติของมันไหมล่ะ ถ้าลองพยายามที่จะ กระทำพูดแบบสองอย่างพร้อมกันได้ไหม
บ่ได้
เพียรทำสิเพียรทำให้มันได้สิกระทำดิ ได้ไหมล่ะ
บ่ได้
ถ้ากระทำขึ้นมาเป็นทุกข์ไหม เห็นไหมล่ะ ไปกระทำมันขึ้นมาแล้วก็ทุกข์ การกระทำคือ เจตนาคือ
คือกรรม
กรรมคือ
การกระทำ
ถูกไหม สิ่งไหนรักษาสิ่งนั้นเป็น
สาม
สิ่งไหนรักษาสิ่งนั้นเป็น ควรยึดมั่นถือมั่นไหมล่ะ
ถ้ามันเป็นทุกข์มันก็บ่ควรยึดนะ
ใช่ตัวใช่ตนไหมล่ะ ใช่ไหม
สำคัญบ่จักว่ารักเจ้าของรักษา
รักษาอะไรท่านรักษาอะไรอ่ะ
รู้คือกัน
ฮะ หายใจเข้าสิ อย่าให้ออก รักษาไว้
ไม่ได้หรอก
มันก็ไม่ได้อยู่แล้วก็บอกว่าสำคัญสำหรับตัวเองรักษารักษาอะไร ฮะ เวลาท่านหิวเนี่ย ไอ้ท่านอิ่มเนี่ยท่านรักษาความอิ่มไว้ตลอดได้ไหม พยายามรักษามันสิ ถ้ารักษามันจะเป็นอะไร
มันก็เป็นทุกข์มัน
ก็รู้อยู่ก็มีปัญญาอยู่อ่ะ
รักษาบ่ได้ เป็นธรรมชาติของมันนะมันเนาะ
มันก็เป็นธรรมชาติไหมเราต้องกระทำไหมล่ะ
บ่
แล้วไอ้ที่กระทำขึ้นมาเนี่ยไปฝึกสติฝึกสมาธิน่ะ กระทำมันขึ้นมาใช่ไหม
การทำจัง
แล้วที่พูดเนี่ยไม่มีสติใช่ไหมเนี่ย ฮะ
พูด
มันไม่มีสติรู้ตัวอะไรเลยเหรอเนี่ย
อันตอน
อย่าบอกนะว่าไม่มีรู้ตัวมันมีแต่คนไม่มีสติไม่รู้ตัวคือคนตายเท่านั้นนะ
คล้ายๆกับบ่รู้ตัวแต่เว้าได้ประมาณนั้นเว้าแต่ว่า
คิดไปเรื่อยเปื่อย โอเค <laughs> เล่นเล่นเว้ย กูจะ ทำคลิปเล่นเล่น กับพระอาจารย์เนี่ย ปั่นเล่นปั่นไอ้พวกคนถอยมันเล่น โอเค